สวัสดีนะคะพี่ๆค่ะสวัสดีค่ะมาพบกันเช่นเดิมนะพี่นะ98ร้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่สแกน QR code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะพี่ 062-617-2609 นะคะพี่สแกน QR code นะคะแล้วเราจะเป็นเพื่อนกันนะคะพี่98นะคะร้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่มีพระโปรโมชั่นนะคะพี่องค์ละ600คู่ละ 1,000 นะคะและราคาที่700 800 900นะคะพี่แล้วก็เป็นพวกมีดหมออย่างเงี้ยก็จะ 2,000 1,000 กว่าอะไรประมาณนี้นะจ๊ะพี่มาชมชิ้นแรกกันก่อนเลยนะจ๊ะพี่ชิ้นแรกเป็นเต่านะจ๊ะพี่ชิ้นแรกเป็นเต่านี่ค่ะเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจะซูมให้พี่เห็นชัดๆนะจ๊ะนี่ค่ะเต่าหลวงพ่อเงินนะคะพี่ค่ะสวยมากเลยนะคะพี่เก่าๆแบบนี้นะคะจาก600 บาทนะจ๊ะพี่600 บาทนะโปรโมชั่นมีทุกวันเลยจ้าต่อมาเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่ จอบใหญ่นะจ๊ะพี่หลวงพ่อเงินนะเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่นี่จ้าด้านข้าง นะคะพี่ใต้ฐานนะคะพี่ขาเป็นแบบนี้นะจากพี่600 บาทนะคะพี่สำหรับหลวงพ่อเงินจอบนะต่อมานะจ๊ะพี่เป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ค่ะพิมพ์อุ้มบาทนะคะพี่พิมพ์อุ้มบาทนะจ๊ะด้านข้างนะคะพี่ด้านหลังนะคะ จ้ะ ใต้ฐานองค์พระนะคะสำหรับภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่สามารถขอเพิ่มเติมทางไลน์นัดได้เลยนะคะจากพี่แอดไลน์มาได้เลยนะคะพี่เป็นเบอร์โทรอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่นเลยนะจ๊ะ 062-617-2609 อย่างเดียวอันนี้เป็นพิมพ์อุ้มบาทนะจ๊ะจ้ะต่อมานะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทานะคะพี่ค่ะ นี่จ้าพ่อทานะจ๊ะพี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ด้านหลังนะคะเป็นยันอุแบบนี้นะคะพี่ สวยงามค่ะพี่ค่ะใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่600 บาทเช่นกันนะคะพี่ ข้าวหลามตัดนะจ๊ะพี่เหรียญข้าวหลามตัดนะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะพี่นะเป็นเหรียญทองแดงแบบนี้นะคะพี่ด้านหลังมียันแบบนี้นะจ๊ะ100 ปีอย่างนี้นะจ๊ะ แบบนี้เลยนะคะพี่ท่านใดชื่นชอบนะจ้ะ600 บาทเท่านั้น ต่อมานะคะพี่ อันนี้ไม่ทราบที่นะคะพี่ต้องขออภัยพี่ๆด้วยเป็นหล่อโบราณนะจ๊ะพี่นี่ นัดไม่ทราบจริงๆพี่ต้องขออภัยนะจ๊ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้ะ มีคำเขียนบอกว่าอะไรเอ่ย อ๋อหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่หลวงปู่เอี่ยมรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่ขออภัยนะจ๊ะมีคำเขียนบอกก็เลยทราบจ้ะรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่นี่จ้ะสวยๆแบบนี้นะคะ600 บาทเช่นกัน ต่อมานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะพี่วัดขนอนเหนือนะอันนี้เป็นอันปากกานะคะพี่ด้านหลังเป็นยันเป็นอย่างนี้นะจ๊ะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่ จ้ะ นี่อาจารย์พรหมนะคะวัดขนอนเหนืออันปากกานะคะพี่ต่อมานะคะ <coughs> ขออภัยจ้ะพี่ เป็นปิดตานะคะพี่ ปิดตาสายใต้นะคะ นะพี่เนาะ จ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่600เช่นกันนะคะถ้าไม่ชัดเจนยังไงพี่สามารถเพิ่มเติมได้นะ600นะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่เป็นวัวธนูค่ะ หลวงพ่อน้อยนะคะพี่นี่เป็นคล้ายๆพ่อคั่งนะคะพี่ค่ะ เป็นวัวธนูเนาะนี่เป็นคล้ายๆพ่อคั่งแบบนี้ตัวโตอยู่นะพี่ตัวโตอยู่นะจ้ะอย่างนี้นะจ๊ะ จ้ะ600 บาทเช่นกันจ้ะ ต่อมานะคะรายการต่อไปนะเป็นนี่จ้า หลวงปู่สวงพี่เทวดาเล่นดินนะคะเป็นรูปหล่อหลวงปู่สวงนะพี่นะนี่ ด้านหลัง นะคะพี่ ใต้ฐานจะแบบนี้นะคะมีฝอถึง9ตัวด้วยกันนะคะพี่ขานี่จ้า หลวงปู่สวงนะคะพี่เทวดาเล่นดินนะจ้ะ600 บาทจ้าต่อมานะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ท่ามาไฟนะเป็นพิมพ์หน้าจีน จะพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยพี่นี่พิมพ์กลางนะคะ จ้ะหน้าจีนก้นเป็นดินไทยนะคะพี่ใต้ฐานเป็นดินไทยจ้ะพี่เดี๋ยวพี่จะว่านัดพูดไม่เพราะนะคะค่ะจ้ะพี่600เช่นกันนะจ๊ะนี่จ้ะต่อมานะคะพี่ต่อมานี่จ้า เป็นปิดตานะคะพี่อันนี้ไม่ทราบที่จริงๆเลยจ้ะพี่ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะจ้ะนะคะพี่ปิดตานะคะ600เช่นกันนะคะ ต่อมานะคะพี่เป็น แป๊บนึงนะคะขอดูก่อนอาจารย์นองนะคะพี่ขาสายใต้นะคะพี่ชัยวัฒน์เนาะอาจารย์นองนะพี่เนาะถ้าผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะคะนี่จ้าความรู้นัดก็ไม่ค่อยมีหรอกพี่อาศัยดูใน Google บ้างอะไรบ้างไงพี่ใต้ฐานมียันอุแบบนี้นะคะพี่ชัดเจนสวยงามแบบนี้นะคะพี่600เท่านั้นจ้า ต่อมามาชมพักกิ่งนะคะพี่อันนี้มีเสียงกิ่งดังกังวานสวยงามนะคะพี่หานี่เป็นพักกิ่งนะสวยงามเลยตรงนี้มียันอุนะคะพี่หานี่แต่ไม่ทราบที่เลยว่าของที่ไหนนะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะจาก600เช่นกันจ้า ต่อมานะจ๊ะรายการต่อไปนะจ๊ะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่หาหลวงปู่เอี่ยมนะจ้ะคนละพิมพ์กับเมื่อกี้นะจ๊ะพี่อันนี้เป็นหล่อโบราณคนละพิมพ์กันนะคะ นี่เป็นหลวงปู่เอี่ยมใต้ฐานจะมีคำเขียนบอกนะคะพี่ว่าปู่เอี่ยมนะจ๊ะจ้ะ องค์นี้นะคะพี่หา600เช่นกันต่อมาเป็นปิดตานะคะพี่ปิดตา เนื้อออกสำริดนะคะพี่หานี่ค่ะเก่าๆแบบนี้พี่ นี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้ะ สวยงามแบบนี้นะคะพี่เก่าๆอ่ะพี่เก่าใช้คำว่าเก่าดีกว่า แล้วพี่เนาะของเก่าแบบนี้เลยจ้ะ600นะจ๊ะพี่สำหรับพระรายการละ600นะจ๊ะพี่ หมดลงแล้วนะจ๊ะต่อมาเรามาชมองค์ละ700กันนะจ๊ะพี่มีหลายรายการเลยเริ่มที่องค์แรกก่อนเป็นนางพญานะจ๊ะพี่ใส่ตลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ ตลับเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ขาแบบนี้เลยนะคะ700 บาทนะจ๊ะพี่700 บาทนะจ้ะ ต่อมานะคะรายการต่อไปเป็นหลวงพ่อปานนะคะพี่ ไก่3เส้นนะคะพี่ขา หลวงพ่อปานอยุธยานะพี่นะตลับสวยมากเลยค่ะพี่นี่ตลับสวยๆเดิมๆเลยค่ะพี่ขา700 บาทจ้าซุ้มกอนะคะพี่สำหรับพี่ท่านใดที่บอกว่าให้ดูซุ้มกอให้หน่อย EP นี้มีนะจ๊ะพี่นี่จ้ะซุ้มกอพระซุ้มกอนะคะพี่มีกูแล้วไม่จนนะจ๊ะพี่นี่จ้า นะคะพระซุ้มกอนะคะพี่ขาจ้ะ700 บาทจ้ะต่อมานะคะพี่เป็นพระรอดนะคะพี่ สวยงามเลยจ้ะองค์นี้หน้าสวยสมบูรณ์นะพี่นะหน้าท่านสวยมากเลยนะจ๊ะแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่จ้ะด้านหลังจะเป็นตลับปิดนะพี่น้องแกะไม่ได้เลยนะคะจ้ะ700 บาทจ้าต่อมานะคะพี่หานี่เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่ตรงนี้มีลงทองนะสวยมากเลยจ้ะพี่นี่ เป็นด้านหลังมีพระพุทธด้วยนะคะองค์นี้สวยมากเลยนะคะอยู่ที่700 บาทเท่านั้นจ้าพี่700 บาทนะจ้า จ้าองค์ละ700นะจ้าพี่หมดลงแล้วนะเราไปที่องค์ละ900นะคะพี่ค่ะ อันนี้เป็นกระไหล่ทองนะคะพี่หลวงปู่ อะไรพี่หลวงปู่หมุนเหรอพี่เหรอใช่ไหมใช่ไหม นี่จ้ะ นี่จ้ะ เป็นกระไหล่ทองพัทลุงพี่อันนี้ของพัทลุงนะสายใต้นะคะพี่อ่ะนี่เป็นพระสายใต้นะเป็นกระไหล่ทองนะพี่นะใต้ฐานเป็นแบบนี้อันนี้เป็นกระไหล่ทองนะพี่เป็นพระสายใต้นะ นี่จ้ะ นะคะพี่นี่จ้ะ900นะจ๊ะ900นะจ๊ะองค์ที่1นะต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อกั่นนะคะพี่ <coughs> ขออภัยใช่จ้ะหลวงพ่อกั่นนะคะพี่ <coughs> ขออภัยจ้าหลวงพ่อกั่นวัดพญานะคะพี่ขาเก่าๆสึกๆแบบนี้เลยนะคะเป็นเหรียญเก่าแบบนี้เลยนะคะพี่จ้ะ จ้ะ900 บาทจ้ะ ต่อมานะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะพี่ขาหลวงพ่อคงเนาะวัดบางกระพร้อมนะพี่เนาะเหรียญห่วงเชื่อมเก่าๆแบบนี้เลย900นะจ๊ะพี่900นะจ๊ะพี่900นะคะพี่ขาต่อมานะจ๊ะพี่เป็นหลวงพ่ออีพี่เหรียญทองแดงนะพี่นะวัดสัตหีบเนาะพี่เนาะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมแบบนี้นะคะพี่จ้ะ900เช่นกันนะจ๊ะพี่900เช่นกันนะคะจ้า ระบบเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50นะคะโอนเงินสดนัดส่งฟรีนะคะพี่ต่อมานะจ๊ะรายการต่อไปนะจ๊ะพี่อันนี้เป็นเลี่ยมแล้วนะจ๊ะพี่เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วนะคะจ้ะ เป็นหลวงพ่อคูณนะจ๊ะพี่หลวงพ่อคูณนะคะพี่ขาปี19นะคะพี่เหรียญนี้นิยมนะจ้ะ900เช่นกันจ้าต่อมานะจ๊ะรายการต่อมานะจ๊ะพี่อันนี้หลวงพ่ออะไรเอ่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะ นัดไม่ทราบเลยอะพี่ อ่านก็ไม่ค่อยเห็นเลยพี่ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่ขออภัยจริงๆจ้ะพี่นะ จ้ะอันนี้เป็นไม่ทราบที่ดีกว่าเนาะฉะนั้นก็ความรู้ไม่ค่อยมีขออภัยนะจ๊ะอันนี้ไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่อันนี้900เช่นกันนะจ๊ะ900นะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะพี่เป็นจับกระเช้านะคะพี่จับกระเช้าเป็นเช้าเงินนะพี่นะ หลวงพ่อยอดวัดหนอง ปลาหมอนะพี่นะนี่หลวงพ่อยอดนะจ๊ะ ก็คือนัทก็พยายามอธิบายพี่ฟังอะพี่บางทีนัทก็ไม่ได้มีความรู้ต้องขออภัยจริงๆจ้ะนี่จับกระเช้าเงินนะจ๊ะพี่จับกระเช้าเงินนะ จ้ะนะคะจ้ะ900จ้ะต่อมาเป็นองค์ท้าวเวสนะคะพี่องค์ท้าวเวสองค์ท้าวเวสก็900เช่นกันนะคะพี่นี่ออกวัดสุทัศน์นะพี่นะอันนี้เป็นวัดสุทัศน์เลยนะจ๊ะ900เช่นกันจ้า <coughs> แป๊บหนึ่งนะพี่นะน่าจะไล่ๆไปนะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะรายการต่อมานะคะพี่เป็นหนุมานนะจ๊ะพี่อันนี้เขาเลี่ยมโบราณมาแบบนี้เลยพี่ไม่ได้เห็นทางด้านหน้านะจ๊ะต้องขออภัยด้วย นี่ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นเนื้องานะพี่นะเนื้องานะแต่ว่านะเอาแค่900พอจ้ะ900พอนะจ๊ะ จ้ะ <coughs> หลวงปู่ทวดองค์นี้สวยมากพี่สวยที่สุดเลยนะคะคมกริบเลยนะจ๊ะพี่ ด้านหลังมีคำว่าวัดช้างให้แบบนี้เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วพี่ขึ้นคอได้เลยนะคะพี่ สวยๆมากเลยจ้ะองค์นี้นะจ๊ะ900เช่นกันจ้า มีอีกหนึ่งองค์นะจ๊ะหลวงปู่ทวดมี2องค์นะจ๊ะพี่ชมพี่ชอบองค์ไหนนะองค์นี้ก็900เช่นกันนะจ๊ะพี่900เช่นกันนะจ๊ะ นี่จ้า900เช่นกันนะจ๊ะพี่สำหรับหลวงปู่ทวดนะ900เช่นกันจ้า ต่อมานะคะเป็นคุณแม่ชีบุญเรือนค่ะพี่รูปหล่อคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่ยังเหลืออีกหนึ่งองค์นะพี่ท่านใดยังไม่เคยได้ไปนะจ๊ะนี่ รีบเลยนะจ๊ะคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่หาใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจะไม่ค่อยได้เห็นนะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยใส่ตลับหรือเลี่ยมกันน้ำบอกนัดได้จะจัดการให้นะคะแล้วก็บวกส่วนต่างไปนะจ๊ะพี่900จ้า ต่อมาเป็นหนุมานองค์นี้ไม่ได้เลี่ยมนะคะพี่เป็น ไม้มงคลนะคะพี่ลากพุทธซ้อนแกะเป็นหนุมานหลวงปู่ฝุ่นนะคะพี่ขานี่เก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่เก่ามากเลย900เช่นกันจ้า พระซุ้มกอนะคะพี่องค์นี้ใส่ตลับคล้ายๆชุบนาคมานะคะพี่จะราคาสูงกว่าแบบนู้นนะจ๊ะพี่นะนี่องค์นี้900นะคะพี่พระซุ้มกอนะ900นะจ๊ะต่อมาเป็นปิดตาคุณแม่ชีบุญเรือนนะจ๊ะพี่ สวยๆงามๆแบบนี้เลยเผื่อถูกใจพี่ๆนะจ๊ะองค์นี้นะคะพี่มีรอยจานนะพี่นะมีรอยจานเห็นรอยจานอยู่นะจ๊ะ900เช่นกันจ้าพี่จ๋า900เช่นกันนะจ๊ะ ต่อมานะคะรายการต่อมานะเป็นพุทโธนะคะพี่แต่นี้เป็นพุทโธพิมพ์ใหญ่นะพี่น้องนี่องค์จะใหญ่หน่อยชัดเจนมากเลยจ้ามีขวัญถุงด้วยนะจ๊ะพี่มีขวัญถุงสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ขา นี่อธิษฐานจิตถึงคุณแม่นะคะพี่สุขสมหวัง900จ้า ต่อมานะคะ รายการต่อไปจะไปชมมีดหมอแล้วนะจ๊ะพี่ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นงาทั้งหมดนะจ๊ะพี่ รัดแหนบมาแบบนี้เป็นงาทั้งหมดนะคะพี่ ชิ้นนี้อยู่ที่ 1,600 นะคะพี่ 1,600 นะคะพี่ รัดแหนบงาไอ้รัดแหนบมาแบบนี้เลย เป็นงาทั้งหมดนะคะพี่ เป็นงาทั้งหมดเลยนะจ๊ะ ด้ามก็งาฝักก็งานะจ๊ะพี่จ๋า 1,600 นะจ๊ะ ต่อมานะคะ เป็นดอกจำปี อันนี้หุ้มด้วยเงินนะจ๊ะพี่ ตรงขั้วตรงนี้เป็นเงินนะจ๊ะพี่ เป็นดอกจำปีเป็นงานะจ๊ะพี่ ชิ้นนี้ 1,900 นะจ๊ะ ค่ะ ต่อมาเป็น หลวงพ่อนกวัดสังกะสีนะพี่นะ นี่ หลวงพ่อนกวัดสังกะสีพี่ ตัวโตๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ นี่ อันนี้ 2,500 นะจ๊ะพี่ 2,500 ตัวโตเนาะ จ้า องค์นี้นะจ๊ะพี่ พระสมเด็จนะคะพี่ นี่ ข้างหลังเป็นใบโพธิ์แบบนี้ จับเงินมาแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่ 2,000 บาทนะจ๊ะพี่ จับขอบเงินทั้งหมดนะจ๊ะพี่ 2,000 บาทนะจ๊ะพี่ 2,000 บาท นี่จ้าพี่ สิงห์หลวงพ่อหอมนะคะพี่ ยังอยู่นะ ตรงนี้ยังอยู่ใต้ฐานเป็นแบบนี้ หลวงพ่อหอมนะจ๊ะพี่ ชิ้นนี้นะคะพี่ 1,500 บาทนะจ๊ะ 1,500 บาทนะจ๊ะ จ้ะ ตัวโตเลยพี่ นี่โคชสิงห์อาจารย์เฮงไพวันวัดเขาดินนะคะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ นี่จ้ะ โคชสิงห์ 2,500 บาทนะจ๊ะพี่ สวยๆแบบนี้ 2,500 บาทนะจ๊ะพี่ จ้า 2,500 บาทนะจ๊ะ หลวงพ่อเดิมนะคะพี่ อันนี้เป็นเนื้องาช้างนะคะพี่ขาแกะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่รูปเหมือนองค์หลวงพ่อนะจ๊ะ ชิ้นนี้นะคะพี่ 3,000 บาทนะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ขายงาประกันงานะคะ แจ้งพี่ไว้ได้เลยนะคะ เช็คไม่ใช่งานะ โทรหานัดได้เลยนะคะ ประกันงานะคะพี่ชิ้นนี้นะคะ 3,000 บาทนะสำหรับหลวงพ่อเดิม องค์สุดท้ายท้ายสุดนะคะพี่เป็นเบี้ยแก้นะคะพี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย นะคะ 1,200 จ้ะของ EP นี้ 1,200จ้ะสำหรับเบี้ยแก้จ้าฝากพี่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามให้นั้นหน่อยนะจ๊ะคนติดตามยังน้อยมากนะจ๊ะพี่ไม่ชอบวันนี้ไม่เป็นไรนะจ๊ะเผื่อพี่ชอบโทรมาแล้วรบกวนจำ EP ให้แม่ค้าหน่อยนะจ๊ะพี่จ๋าจ้ะสำหรับ EP นี้นะต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะ ติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่สวัสดี